สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่ดุ๊กก็มาอยู่ในเกม โรบอค ก่อนจะไปรับชม ขอคนละหนึ่ง sub เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ
พี่พี่ครับเล่นยังไงอะครับ
เดินตามผมมาเลย
Okay.
เฮ้ยใส่ได้ด้วย
ไปแล้วไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
มันมันหมุนยังไงเพิ่มหมุนหน้าจอมันเป็นอ่ะ
คลิกขวาค้างคลิกขวาค้าง
อ๋อ
ค้างคลิกขวาค้าง
อ๋อ
โดนแดก
มาลุกโดน
อู้เดี๋ยว
ไอ้บ้าเอ้ยตัวอะไรอ่ะเพื่อน
ตามตาม
ลุกทางตัน
ทางตัน
Nope.
ปิดตามปิดตาม
ทางตัน ทางตันตามมาตามมาเฮ้ยอันนี้อันนี้เราไปดิจิตอลเราไปดิจิตอล เต็มเลย
ลุกลุก
ทางนู้นทางนู้น
พี่ครับผมตายตั้งแต่ด่านแรกแล้วครับ
ไหนช้า
นี่นี่นี่ระวังระวัง
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ไปทางนู้นไปทาง เอามาแล้วสีแดงขึ้นรอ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  รอรอรอ
รอใคร รออะไร
รอลักกี้
รอลักกี้คาเมล
กำลังไปครับรอผมด้วยครับ
ดูดูดูลักกี้คาเมล
พี่ครับผมโดนพี่ครับด่านนี้มันเป็นยังไงครับฮัลโหล
มาทางนี้เออไปอีกทางนึงไปอีกทางนึงไป
คือ เออไม่เออ
ผมเห็นคนเยี่ยวแตก
ตัวแตก
save save save
เจ๊เหรอ
เซฟกดไง
save ตรงนี้ save ไปก่อนนะผมไปก่อน
เซฟกดไง
ผมไปแตก
ดูนี่วิชาหลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอล
เราไปที่เจ้าเราไปเจ้า
ไป ไปแล้วจ้า
เฮ้ยทำไมมีเฮ้ยทำไมมีเกาะอ่ะเฮ้ยทำไม
Run.
ทำไมมีเกาะอ่ะ
ตายไหม
เฮ้ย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 จุกจุก
ลูกเกมเอ่อพี่ดุ๊กไหวปะครับ
No.
มันรอดปะเนี่ย
ผมมีเกาะผมมีเกาะ
โดดขึ้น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 เร็วๆตรงมาตรงมา
เฮ้ยมันจุกมันจุกมันจุกอ้าว
ขึ้นมาขึ้นมา
เก่งที่สุดเลยครับ
โอ้
ไปแล้วจ้า
ไปแล้วจ้า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ